วัดสังกัสรัตนคีรี อุทัยธานี วัดสังกัสรัตนคีรีนี้ เป็นวัดที่ตั้งอยู่เชิงเขาสะแกกรัง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ภายในวัดมีพระพุทธรูปสำคัญที่อยู่ในวิหาร คือหลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ปางมารวิชัย เนื้อทองสำริด ซึ่งได้อัญเชิญมาจากเมืองสุโขทัย และได้อัญเชิญหลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ขึ้นสู่วิหารหลังใหม่แห่งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เพื่อเป็นที่สักการะบูชา อีกทั้งยังเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวอุทัยธานี มาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งชาวเมืองต่างให้ความเคารพศรัทธาเป็นจำนวนมาก ภายในวิหารมีภาพแกะสลักสวยงามมาก ให้เราได้ชมเรื่องราวความเป็นมาของพุทธประวัติ เมื่อเราออกจากวิหารแล้ว เราก็จะตรงไปยังยอดเขาสะแกกรัง ซึ่งด้านบนก็มีศาสนสถานที่สำคัญมากมายหลายแห่งเลย ด้านทางขึ้นก็มีพญานาคสามเศียร อยู่ทั้งสองฝั่งทอดลำตัวยาว ไปจนถึงเกือบยอดเขาเลยทีเดียว
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปบนเขาสะแกกรัง เขาสะแกกรังนะ ซึ่งก็มีบันไดประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นนะ ท่านว่าไว้อย่างนั้น ด้านบนก็จะมีทิวทัศน์ของเมืองอุทัยธานีนะ ให้ดูกัน ว่าเมืองนี้มีความสวยงามอย่างไร ด้านหลังเนี่ยที่เราเห็น ด้านหลังที่ไปไหว้มาเมื่อกี้นี้ก็เป็นวิหารพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านของชาวจังหวัดอุทัยธานีนะ ใครมาก็ไปกราบไหว้พระหลวงพ่อก่อน แล้วก็ขึ้นไปที่บนยอดเขาสะแกกรังนะ วัดนี้ชื่อว่าวัดสังกัสรัตนคีรีนะ ถ้าจำไม่ผิด
จำนวนขั้นบันไดที่ขึ้นไปสู่ยอดเขานี้มีประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้น ก็ใช้เวลาเดินทางไม่มาก มีที่พักระหว่างทางด้วย
อ่าตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ วันนี้ก็มีวิหารนะ น่าจะเป็นที่พักมีพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ ขึ้นมาก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกนะ ใครที่ มีกำลังก็ขึ้นมาไม่เหนื่อยนะแต่ว่าหายใจแรงอยู่ ไปเราไปเดินต่อกัน
คนที่เดินไม่ไหวก็มีเส้นทางที่รถยนต์ขึ้นมาจอดบนภูเขาแห่งนี้ได้ โดยอยู่ตรงกันข้ามกับบันไดพญานาคแห่งนี้
เราก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะทุกคน ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่ว่า ก็ทำ หายใจถี่ได้อยู่เหมือนกัน พอได้แรงอยู่ ขึ้นมาสูงขึ้นมาก็ อากาศเริ่มเย็นดีขึ้นเรื่อยๆลมข้างบนแรงอยู่นะ มันก็จะชันอยู่นิดนึง มีความชันแม้แต่ว่า ขั้นบันไดจะน้อยนะ ที่เขาเขียนไว้ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้น แต่อาตมาก็ไม่ได้นับว่ามันมีกี่ขั้นนะ มองไปด้านหลังนู่นนะ นู่นนะด้านล่างนั่นนะ สวยงามเลย เริ่มจะเห็นวิวทิวทัศน์ของเมือง อุทัยธานีละ อ่ะเราขึ้นไปกันต่อ
ใช้เวลาเดินขึ้นมาไม่นาน ก็มีอาการเหนื่อยนิดหน่อย เราก็ใกล้ถึงจุดสำคัญแล้ว นั่นก็คือมณฑปที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของเราทุกคนณที่นี้ บริเวณด้านหน้าวิหารมีระฆังใบใหญ่ ที่พระประหลัดใจและชาวอุทัยธานีร่วมกันสร้าง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมา เชื่อกันว่าเป็นระฆังศักดิ์สิทธิ์ ใครที่มาเยือนอุทัยธานีแล้วไม่ได้มาตีระฆังใบนี้ ก็เท่ากับว่ามาไม่ถึงเมืองอุทัยธานี บนยอดเขาสะแกกรังก็มีวิวทิวทัศน์ของเมืองอุทัยธานี ให้เราได้ดูได้ชมพอเป็นที่ให้หายเหนื่อยกัน เมื่อพักหายเหนื่อยเสร็จแล้วเราก็เข้าไปยัง วิหารสิริมหามายากุตาคาร ซึ่งเป็นสถานที่เปรียบเสมือนว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ด้านในก็มีรอยพระพุทธบาทจำลอง ให้สาธุชนได้สักการะเคารพบูชา หรือว่าปิดแผ่นทอง
บูชาด้วยนะไว้ปิด รอยพระพุทธบาท ขยับมาก็ได้นะไม่ได้
นอกจากนี้ บริเวณด้านบนเขาสะแกกรังก็มี พุทธสถานหลายอย่างให้สาธุชนได้กราบไหว้สักการะกัน หากใครมีโอกาสก็มาเยือนเขาสะแกกรังแห่งนี้ได้ ที่จังหวัดอุทัยธานี